สงสัยที่เขามันทั้งฝนตกแล้วเขาจะกลับแล้วมันไม่มีใครเก็บให้ไง
นะสวัสดีครับครัวบ้านทุ่งกับลุงเด่นพากินพาเที่ยวสวัสดีครับอันนี้ออนทัวร์
แกก็คงจะเก็บไม่เป็น
สวัสดีครับ
วันนี้จะมาอัปเดตรายรับรายจ่ายค่าใช้จ่ายทั้งหมดเนาะของของงานวันนี้ให้ดู
เดี๋ยวไล่ฟังเดี๋ยวไล่ฟังไล่ฟังก่อน
คือ นอกจาก นอกจากจะมีค่าใช้จ่ายในการที่เราไม่ได้ตระเตรียมไว้เนาะหลายๆสิ่งหลายๆอย่างวันนี้แล้วก็อันนี้ก็เป็นอุบัติเหตุครับคือมีคนมาช่วยงานแหละแต่เขาเก็บไม่เป็นเป็นร่มผลนาเล่เขาเก็บไม่เป็นก็เลยย้ายขึ้นดูแล้วเป็นแบบไหน
หัก ขาดแบบว่ามันก็หักเลย
มันหักไม่ใช่ถ้ามัน
คือของดีๆเลยอ่ะ
หักหักข้อต่อ
ถ้ามันออก
คือเขาเหมือนเอาครีมไปปาดเลยอ่ะคือคนทำไม่เป็นคือพังไปเลย
ถ้ามัน เขาไปหักยังไงไม่เข้าใจมันไม่น่าจะหักขนาดนี้นะ
เนาะ เนาะ
หรือว่าลมมันหรือมันล้มหรือเปล่า
ไม่ไม่ไม่หรอกมันมันต้องแบบโยกอ่ะนะ
บอ ไม่ล้ม
คือเมื่อวานมัน
แต่ว่ามันมันกวมรถเขาเด้
เออ
มันกวมรถ
เละไปเลย <laughs> ก็คืออันนี้เราก็มีค่าใช้จ่ายที่เราต้อง
มันกลมรถนี่คืออะไรมันคว่ำหรือว่ามัน
มันไม่ใช่กลางมันคว่ำ
มันครอบรถไปอยู่ มันครอบรถไปอยู่
มันครอบรถไงรถคันหนึ่ง
นะตอนนี้เขาก็เคลียร์กันหมดนะครับ
ครอบ
ย้ายน้ำอยู่ในผ้านะมันจะขาดนะนะย้าย
ครอบรถได้ทั้งคัน
นี่ครับก็เคลียร์พื้นที่ไปหมดแล้ว
เวลาเก็บ เดียวไง
ก็บรรยากาศที่สวนครัวลุงเด่นครับหลังจากที่เสร็จงานมีหลายๆสิ่งหลายๆอย่างก็ บางอย่างก็ไม่ได้ไม่ได้มีอยู่ในเป้าหมายของเราว่าเราต้องได้ทำเนาะ ขาของยายมันก็หักไปอันหนึ่ง <laughs> แล้วก็ให้เด็กไปซื้อของซื้อของก็เอารถยายไปแตกหมดนี่ รถจะทัน ซาเล้งจะทันไม่รู้เด็กมันเอาไปทำอะไรครับเนี่ย ไม่รู้ว่าไม่รู้ว่าไปใครด้วยแตกไปแล้วนะ แล้วก็ขาเต็นท์จะทันก็หายไปอันหนึ่ง นี่ครับสภาพของเต็นท์ ตอนเอามาของนั่นเลยนะคือดีแบบนี้เลย เหมือนอย่างนี้เลยครับแต่ว่า พายุมันเข้าหรือไงคนเก็บไม่เป็นอ่ะเขาก็เลย หักเลยนะครับก็จะมีค่าใช้จ่ายในการมา เดี๋ยวผมจะสรุปยอดค่าใช้จ่ายให้ดูเนาะว่ามีอะไรบ้างสำหรับการจัด Meeting ครั้งนี้รายรับรายจ่ายเราประมาณเท่าไหร่เนาะนี่ครับบรรยากาศนี่ครับ เดี๋ยวพาแน่ไปขี่รถเล่นรอบสวนสักรอบหนึ่งก่อนเพราะบรรยากาศดีครับ อ้าวนะครับ เก็บมาสามวันยังไม่หมดเลยครับเดี๋ยวก็เคลียร์อีกทีนะครับ มาแล้วครับบรรยากาศดีๆเนาะก็ตอนเย็นนี้มีเมนูเด็ดเนอะไปน้องผมจะมีทั้งลาบลาบปลาข้าว นี่ปลาข้าวน้ำโขงยังไม่อยากจะเอามือจับเดี๋ยวมันจะจับอย่างอื่นอยู่ ลาบปลาน้ำปลาข้าวน้ำโขงครับนี่ เนื้อนุ่มปลาข้าวนี่มันจะมีเฉพาะน้ำโขงน้ำกกครับ แถวที่บ้านผมอยู่เนี่ยคือมันเป็นน้ำกกเนาะซึ่งไหลลงน้ำโขงที่อำเภอเชียงแสนครับเราก็ได้มา ลาบปลาแล้วก็ส่วนหนึ่งก็จะต้มใส่หม้อไฟอร่อยแน่นอนนะแต่ว่าก่อน ก่อนอื่นเลยมีคนก็เผื่อเพื่อนๆ เอฟ ซี ที่ท่านอยากรู้เนาะเรื่องรายรับรายจ่ายในการจัดงาน Meeting ครั้งนี้สรุปแล้วเป็นยังไงบ้างนะเราก็จะมา สรุปยอดหน่อยหนึ่งเนาะ
ครับ
นี่ก็เป็นบัญชีรายรับรายจ่ายที่ซื้อมาจาก ทุกอย่างต้องลงบัญชีให้หมด นะครับไปซื้ออะไรมาเท่าไหร่ ไปซื้อแมคโครมาเท่าไหร่เนี่ยผมก็จะเมคแม็กไว้เนาะสรุปสรุปเอ่อ รายรับก่อนเนาะสรุปรายรับก่อนนะอันนี้เนาะสรุปรายรับที่ว่าเราได้มีสปอนเซอร์เข้ามาช่วยเหลือทั้งหมดเนี่ยครับ
ได้ครับ
กี่ท่านไม่แน่ใจแต่ได้อ่านไปก่อนคลิปหน้าละ
อืม
เป๊ะตามนั้นเลยไม่มีนอกเหนือจากนั้นคือถ้ามีก็คนอื่นแย้งไม่ได้เลยไม่มีนะครับ ยอดสนับสนุนในการจัดงาน Meeting ครั้งนี้เลยก็คือ สี่หมื่นสองพันเจ็ดร้อย บาท
อืม
พี่คนน้องคนสุดท้ายเนี่ยเขาบอกไม่ประสงค์ออกนามโอนมา หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาทนะครับยอดก็อยู่ที่ เยอะนะ เกินคาดด้วย สี่หมื่นสองพันเจ็ดร้อย บาทครับอ่า แล้วก็ รายจ่ายทั้งหมด แล้วรายจ่ายเท่าไหร่เนี่ยหักบอกลบคูณหารเลยนะคือวันนั้นเต็มที่เลยหนักๆก็คือมีวัวหันหนึ่งตัววัวหันก็ตัว ห้าพันห้าร้อย ขอลดให้ สามพันห้าร้อย เนาะแล้วก็หมูหนึ่งตัว ห้าพัน บาทนะแล้วก็ ขาวัวอีกขาหนึ่งก็ห้าหกเจ็ดพันอ่ะลดให้
สองพัน
ลดเหลือ สองพัน เองครับ
แต่ว่าพี่เขาพี่เราจ่ายหรือพี่มีเขาซื้อให้ใช่ปะ
อ่าพี่หมีซื้อให้ แล้วก็ ค่าเครื่องดื่มประมาณยี่สิบลังอ่ะนะยี่สิบลังแล้วก็มี
อืม
เอฟ ซี เอามาสมทบอีก
ประมาณสิบลัง
เกินสิบกว่าลังประมาณสามสิบลังอ่ะเบ็ดเสร็จ
ก็สิบลัง ถ้าเครื่องดื่มอื่นเนี่ยเยอะอยู่
ครับ มีทุกตระกูลเลยอ่ะทั้งเขียวทั้งแดงทั้งเหลืองมาครบเลย
มีทุกอย่างครบครบทุกประเภท
ครับแล้วก็เสิร์ฟไม่อั้นนะที่คนมาเที่ยวงานก็กินไม่อั้นครับ อาหารแล้วก็นอกจากนั้นก็จะมีไส้กรอก ไส้กรอกก็มาจัดเต็ม
ครับค่าน้ำ
จริงๆผมมาคำนวณค่าใช้จ่ายงานนี้ ถ้า ถ้าไม่มีส่วนลดนะสมมติไปจัดงานผมเองเนี่ยแล้วผมไม่รู้จักใครนะบวกค่าเวที แล้วก็วัวหันไม่ลด ราคาขาวัวไม่ลด
นักร้อง
นักร้องไม่ลดแล้วก็เครื่องดื่มนี่ไม่มีคนเอามาช่วย เราเลี้ยงเขาอะไรอย่างงี้นะ
ครับ
ข้าวๆนี่ก็คุยกับยายเมื่อกี้นั่งคุยกันกับยายทันกับกับมันเนี่ย
แสนได้อยู่
เกือบแสนเลยนะครับมันไม่ใช่ขี้ๆนะหมดเยอะ
น่าจะเกินนะเพราะว่า เพราะว่าวันวันก่อนวันงานหนึ่งวันก็ก็พี่เกี่ยวก็ต้องทำเลี้ยงก็เยอะนะ
อ่า
เยอะอยู่
คือคืองานนี้หนึ่ง จัดวันที่สิบสองจริงแต่งานมันขนเต็นท์ขนอะไรก็เริ่มตั้งแต่วันที่สิบเอ็ดนะครับวันที่สิบสองเลิก
สิบเอ็ดก็ กลางวันแล้ว ก็เยอะ
ก็วันที่สิบสามก็ยังมีมาเก็บเต็นท์มาเก็บของมาเก็บถ้วยก็ต้องกินกันสามวันสามคืนน่ะพูดง่ายๆนะครับงานนี้ก็
แล้ว มีบูธของข้าวจี้แล้วก็ของก็
บุตรข้าวจีอ่าแล้วของน้องอ้อยที่เป็นอ่า ขนมครก
อืมอร่อยด้วยแหละ
ครับ
อืมมาช่วย
ก็แต่ว่ารายจ่ายที่ผมจดไว้ทั้งหมดเนี่ยนะครับอยู่ที่ ห้าหมื่น สองพันสามสิบแปด บาท ห้าหมื่นสองพันสามสิบแปด บาทแต่ว่ามารู้ตอนเย็นเมื่อวานคือเต็นท์นาเล่เนี่ยเสีย ก็คือนาเล่ก็ไม่ได้เรียกร้องอะไรหรอกแต่ว่าเรายืมเขามาใช่ไหม
ครับ
ก็ไปดูใน Lazada แล้วรวมค่าส่ง หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบเก้า บาท หนึ่งพันสองร้อยยี่สิบเก้า บาท
โม
ก็
อืม
ต้องบวกขึ้นไปอีกเป็น ห้าหมื่นสามพัน กว่าเนาะแล้วก็ ถามเรื่องของโยชิเขาก็มาช่วยงานก็มีค่าใช้จ่ายเพิ่มก็เพิ่มเติมอีกนิดอีกพันหนึ่งนะครับเบ็ดเสร็จก็อยู่ที่ประมาณสักห้าหมื่นสี่กว่า
เพิ่มเติมก็
เนาะ
ครับ
ห้าหมื่นสี่พันกว่าบาทครับแล้วก็ เอาไปลบ กับสี่หมื่นสองพันเจ็ดร้อยก็ส่วนต่างก็อยู่ประมาณเท่าไหร่นะ ไม่ได้
หกพันกว่ามัน
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ ถ้าตามนี้มันก็จะตกคนละเกือบหมื่นกว่านะหมื่นอยู่นะ
อืม
ครับ ห้าหมื่นสอง ห้าหมื่นสี่ลบสี่หมื่นสองอ่ะก็ประมาณหมื่นสองอ่ะ
อืม
ที่ที่ส่วนต่างของเราที่เราได้เคลียร์กันแน่
ครับ
ครับเพราะมันมีค่า
จริงมันมีพวกผลไม้พวกอะไรมันก็ซื้อเราไม่ได้นี่นี่หน่อยเราพูดไม่ถูกหรอกคือมันมัน
ค่าเต็นท์ อ่า บางบางอย่างที่ยาย
ค่าค่าแรงๆน้องๆพวกอะไรเงี้ยมันต้องมีอยู่แล้ว
อ่า ค่าแรงค่าแรงปื้มเปรมที่เรามาช่วยเสิร์ฟมันเสิร์ฟดีมากนะ
ใช่บริการดี
ก็เขามาช่วยงานตั้งแต่กลางเต็นท์มันก่อน
ก็ปุ๊บเป็นเนี่ยถ้าบริการแล้วก็พี่ๆที่มาที่เป็นอ่าผู้สนับสนุนหรือแฟนคลับเนี่ยก็คือให้ต่างหากกันกับเรา
ครับกูดรักรีสอร์ทก็ช่วยมาให้คนละร้อยสี่คนเนี่ยพี่หมีจะกลับก็เห็นมาทำงานดีให้อีกพันหนึ่งนะให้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 น้องๆเขานะ
เออ อืมก็ช่วยน้องๆไปแต่เราก็ให้ไปวันละเท่าไหร่นะวันละสามอ่ะ
ครับ ของเราที่มันมีหนักๆอย่าง ค่าเก็บเต็นท์เนี่ยวันสุดท้ายเนี่ย พวกผมไม่ได้มาเก็บเลยนะก็คือ
เขาคอยเก็บไปหมด
อ่าให้เขาให้เขามาเก็บจ้างเขาพันหนึ่ง
เต้น เต้นโต๊ะอะไรเงี้ย
ครับ จ้างเขาพันหนึ่งนะครับแล้วก็ค่าเช่าเต็นท์เช่าโต๊ะของหมู่บ้านเนี่ยก็เป็นเงินบำรุงหมู่บ้านห้าร้อยบาท
ค่าบำรุงอืม
ค่าปื้มเปรมเนี่ยสองพันสี่นะมันก็สี่คนอ่ะจ้างคนละสามร้อย
สองวัน
สองวันก็สองพันสี่นะครับ
ครับอืม
เครื่องปั่นไฟก็สามพันนะครับ
แล้วก็ดีแล้วเราเอาน้องๆครับ
เครื่องดื่มนี่ก็หมื่นกว่านะครับ เพราะว่าสิบลังก็หกพันกว่าเราซื้อมายี่สิบลังก็ตกอยู่หมื่นกว่าบาท ค่าเครื่องดื่ม แล้วก็มีอะไรที่มันหนักๆ
หนักๆก็
เนี่ยวันแรกที่เราไปแมคโครกันน่ะ
พวกปลาอะไรก็มีไงปลาแซลมอน
ปลาแซลมอนก็ตัว
ก็ก็ตอนแรกก็จะมาแร่วันวันวันก่อนงานหนึ่งวันก็มีคนเพื่อนๆมาแต่เขาได้ไปไปมาคือมันของกินคนมาช่วยเยอะไงก็เลยว่าเอามาใช้ในวันที่สิบสองหมดเลย
โอ้ วัน วันที่สิบเอ็ดน่ะ พี่แจ๋วเนี่ยเขาขน
ทั้งหมดเลยนะ
มูลค่าอาหารก็เป็นหมื่นนะ
ใช่เยอะเยอะ
เนื้อตุ๋นเอ็นตุ๋นข้าวเกรียบข้าวหนม
เยอะมากขนมมันก็เยอะมาก
เยอะเยอะเป็นมูลค่าเป็นหมื่นอ่ะ
เยอะเยอะ ก็เป็นหมื่นนะถ้าดูแล้วเออหลายตังค์อยู่
เป็นหมื่นครับ นี่รายจ่ายของเราหนักๆนี่อะไรอีกเนี่ยป้าย ป้ายสองอันพันหกป้ายสามอัน
สสามอัน
พันหกร้อยบาทที่มันหนักๆเนาะแล้วก็มี ไปซื้อจานซื้อช้อนอะไรเนี่ยซื้อจานอย่างเดียวเนี่ย จานไบโอจานอ้อยมันแพงหน่อยนะใบละ ใบละสองบาทนะครับ
ครับ
ตกสามร้อยกว่าบาทตกเก้าร้อยกว่าบาทอะ เฉพาะจานนะ
อืม
แล้วก็ ตะเกียบกับจานอีกเนาะไปซื้อน้ำองุ่นสามขวด
ครับ ครับ
กะว่าให้มิสเตอร์ฮอสเซียขวดหนึ่งแกมาชิม
ในแต่ก็
ไอเราก็กินกันไปเรื่อยๆแล้วแกแกวันนั้นแกจะดื่ม
อืม แกก็ แกก็เกรงใจกลัวจะไม่แกก็เอามาเองอยู่แกก็เอามาเอามาการจะได้แกกลัวไม่เหมือนคนอื่นก็ไป
แกมาเอง ครับ นี่ ซื้อ ตอนดื่มมาเรามีซุปเปอร์ตีนไก่อีกซื้อขาไก่พันหนึ่งซื้อหมูบดซื้อกระดูกซุปอีก
เออ ซื้อ มารอบดึก คือเอาง่ายๆเลยคือไม่มีขาด
ครับคือเสิร์ฟตลอด
คือ แล้วมันเยอะมากเยอะ
ส้มตรงส้มตำแม่แม่ครัวตำอร่อยมากนะเสิร์ฟทั้งงานเลยครับ
มีตลอด ใช่
งานนี้เบ็ดเสร็จ ถ้าไม่มีสปอนเซอร์หรือไม่มีใครมาช่วยหรือไม่มีส่วนลดเลยเนี่ยเหยียบแสนถ้าจ้างแม่บ้านอีกคือแม่บ้านไม่ได้เสียค่าจ้างสักบาทนะครับเขามาช่วยงานถึงตีหนึ่งอ่ะ
ครับ
ล้างถ้วยถึงตีหนึ่ง มันยังไม่เสร็จนะก็กินกันต่ออีกพรุ่งนี้มาล้างอีกวันหนึ่ง
ครับ
ครับนี่ยายก็มาทำความสะอาดสวนเนี่ย สามวันสามคืนแล้วเนี่ยยังไม่เสร็จอ่ะ
พวกของอะไรเก็บพวกขวดพวกอะไรยังเก็บไม่หมด
ครับ
ไม่นิดหน่อยเดี๋ยวน่าจะไกลละ
ก็ ก็ดูเหมือนว่า meeting เล็กๆเนี่ยที่จริงก็ไม่เล็กนะ ถ้า
นี่จะทำทำคนเดียวก็เหนื่อย
โอ้ ถ้าทำสองคนก็เหนื่อยครับ
อืม
ยายว่าถ้าเต็นท์เกินห้าเต็นท์เนี่ยมันไม่ใช่งานเล็กละ วันนั้นเราก็มีห้าเต็นท์อ่ะ <laughs> มันไม่ใช่งานเล็ก
นะหนึ่งสองสามเออประมาณทาง
หนึ่งสองสามสี่เต็นท์เล็กอีกสองอ่ะ
อืม
ห้าหกเต็นท์นู่นนะ
ต้องบริการเพราะมันมีของมาบูธมาช่วย
ครับ มีบูธอีกอ่าครับมีพวกข้าวจุงข้าวจี
เครื่องปั่นไฟก็ต้องเสียตังค์นะ
เครื่องปั่นเครื่องปั่นไฟสามพัน
อืมเครื่องใหญ่
เครื่องปั่นไฟสามพัน หมูห้าพันวัวห้าพันเอ้ยวัวสามพันห้า
คือเอาง่ายเลยถ้าไอ้พวกอ่าพวกที่อ่าเราไปไปขอนั่นคือไม่ลดให้คือมันก็บวกเพิ่มเกือบเท่าตัวทั้งนั้นเลย
ครับ ค่า ค่าเช่าเต็นท์โต๊ะห้าร้อยค่าเก็บเต็นท์หนึ่งพัน ค่าโรงแรมนักร้องเขามาร้องช่วยงานฟรี
เออ ก็ต้องจ่ายสองคืน
จ่ายค่าโรงแรมให้เขาสองคืนพันหก
กี่กี่ห้องอะไรก็ว่าไปตามนั้น
แล้วก็ ช่วยค่านักร้องเขาไปสองพันด้วยเพราะว่าก็เห็นใจเขาคือทิปได้ไม่เยอะ
อืม ครับ
ทิปเงินสดมาได้ไม่ค่อยเยอะเราดูว่าเฮ้ยเขามาไกลเนาะก็ช่วยค่าเขามาสามคน
อืม
ช่วยเขาไปสองพัน
อืม
เพราะว่าไม่ให้เลยก็ มันดูไม่ดีอ่ะ
ครับ
อันนี้ก็ไปซื้อมาสิบลัง หกพันเอ็ด มีซื้อสปายด้วย แล้วก็เบ็ดเสร็จคืนวันนั้นอ่ะหมดไปแปดพันสี่เนี่ยแปดพันสี่หกสิบเจ็ดบาท
อืม
ค่า ครับอะไรเนี่ยเอายุหนักๆอันนี้สามร้อยกว่าบาทนี่ไม่พูดถึงมันมีอะไรหนักๆค่ากระ คะน้าสองกิโลเจ็ดสิบมะละกอโอ้มะละกอนี่เก้ากิโลสองร้อยยี่สิบห้าบาทนะ
อืม
มันเป็นมะละกอแขกดำตำส้มตำอร่อย
ส้มตำก็ขายดี
ครับ ซื้อยากันยุงก็หมดไปสามร้อยกว่าบาทอ่ะ
มันก็
นี่ค่าแรงปื้มเปรม เขามาสี่คนให้คนละสามร้อย
สองวัน
คุ้มนะ สองวันสองสองพันสี่นะ
ก็ดีแหละเป็นทุนสำหรับการศึกษาน้องแหละอืม
แล้วก็ ให้เด็กไปโรงเรียนเนาะเขาก็ยังเรียนอยู่แล้วก็ค่าแรงชรบในงานเรานี่มีเจ้าหน้าที่ชรบนะครับรักษาความปลอดภัยบ้านเฝ้าในหน้าประตู
ดูแลอยู่
ดันด้วยช่วยเรื่องดูแลรถสี่ร้อย
แต่ แต่ว่าก็แต่ว่าหลังจากที่อ่าชะลอไปแล้วก็แล้วก็คนเริ่มทยอยกลับแล้วแม้หรือแม้กระทั่งตอนเช้าที่กลับเอ่อ
ครับ
รถติดก็แค่ออกแรงไป
อ่าอ่า
แค่นั้นเองครับไม่มีปัญหาอะไรนะ
มียากันยุงมีผักมีน้ำแข็งน้ำแข็งสองวันนี้ก็หมดไปหกเจ็ดร้อย
อืม
สรุปเบ็ดเสร็จ
น่าจะประมาณนี้แหละ
ค่าวัวค่าหมู
มันก็มันก็
ค่าซันไลท์ค่าน้ำปลา
แต่ มันก็นิดๆหน่อยกี่บาทมันก็บวกเข้ามันก็หลายตังค์เพราะว่ามันมันเยอะ
บวกบวกอ่ะ อันอันสามร้อยสี่ร้อยบวกกันสามอย่างก็พันบาทแล้วนะ
อืมครับ
ก็แต่ว่าดีมากผมก็บวกกับวันนี้บวกก็ไม่เยอะแต่ว่าถ้าไม่มี
อันนี้ อืม ไม่มีทุกคนที่มาช่วย
เพื่อนเพื่อนไม่มีไม่มาช่วยนี่
เอาง่ายเลยถ้าไม่มีผู้สนับสนุน
ผมว่าผมไม่คิดว่ามันจะเยอะขนาดนี้
แล้วก็จะไม่มีเอ่อไม่คนที่มาเนี่ยไม่มาช่วยอย่างเงี้ยหรือว่ามาอย่างเงี้ยคือคนที่คนที่ช่วยแล้วช่วยอีกก็มาเงี้ย
ครับ ครับ
โอ้เยอะผมว่าบวกบวกอีกเท่าตัวหนึ่งเลยมีสิทธิ์เท่าตัวหนึ่งนะโรงเรียนเราไหม
เยอะ ครับ ถ้าสมมติว่าทุกอย่างไม่คงไม่ควรเราจ้างหมดนะวันสามร้อยวันห้าร้อยนะอันนี้หมดเป็นแสนนะ
แสนจริงๆแสนจริง
แสนแสนเลย
อืม
ผม มันไม่ใช่งานเล็กๆที่เหมือนที่เราคิดไว้นะวันหลังจะทำอะไรต้องคิดอะไรเรื่องนี้
เรากลับบอกว่าสามสิบคนไง
ใช่
บางทีคนอื่นมาเงี้ยเราก็ไม่เราก็ไม่ปฏิเสธหรอกก็มาได้แหละแล้วแต่ว่าเราก็ไม่ได้เอ่ยปากชวนเพราะบางทีเราชวนไปแล้วเกิดความเกรงใจบางทีติดธุระมาไม่ไม่ไม่อยากจะมาเงี้ย
ครับ มาได้ครับ เออก็ก็จะไปต้องมาอย่างนี้นะ
ถ้ามาเออนะก็คืออาจจะต้องมาเพราะด้วยความเกรงใจแล้วก็เลยเอาไปว่าเราก็ไม่ได้เอ่ยปากหรอกแต่จริงๆคือถ้ามาเราก็ต้อนรับหมดแหละก็มีอยู่หลายท่านอยู่นะก่อนหน้าหน้าที่จะมีงานก็มากันแล้วเงี้ยอืมครับ
ครับ ครับ ใช่ใช่ ครับก็ถือว่าแต่ว่าประสบความสำเร็จดีนะ
ครับ
งานนี้ทุกคนผมคิดว่า happy ending นะ
ครับก็พยายามทำให้ดี
อย่างพวกผมเนี่ยนอนวันละสองชั่วโมงสามชั่วโมงนี้ครับ
ครับตื่นมาไปซื้อของซื้อของตอนเช้า
วันที่สิบนอน ตีหนึ่งเลยเนาะวันวันที่สิบเอ็ด ตีสองครึ่งตื่นตีห้า
ครับ ครับ
วันที่สิบสามตีสามครึ่งตื่นตีห้า วันที่สิบสี่ ตื่นแปดโมงก็ไปต่อวันเกิดน้องเอี้ยงอีก
ใช่
กลับมาก็เที่ยงตีหนึ่งครับตื่นหกโมงเช้าเราพาพี่เจ๋วไปเที่ยว
เที่ยวต่อแล้วก็ส่ง
เที่ยวต่อ
คือก็เมื่อคืนก็นอนได้นอนเร็วหน่อยห้าทุ่ม
ครับครับ
เร็วก็น่าเร็วนะห้าทุ่ม
มันเร็วห้าทุ่มเที่ยงคืนเหมือนกันเมื่อคืนอ่ะ
ผมก็จะหลับอยู่แล้วแหละทุกวันนี้
ก็ถือว่า เป็นงานของเราเองแต่ว่าผ่านด้วยดีด้วยดี
ผ่านไปได้ด้วยดีใช่เพราะว่า คือผมมองว่าถ้าจะทำก็ทำให้เต็มที่ทำให้ดีเลย
ครับ
ถ้าถ้าจะทำถ้าผมจะทำคนเดียวผมก็คงไม่ไหวเพราะว่าหนึ่งก็คือไหนจะต้องดูแลแขกสถานที่อะไรต่างๆมากมายแล้วต้องเอามวลชนเข้ามาเงี้ยมันมันยากมาก
ครับ ครับ มันเยอะนะเยอะจริง
ลุงเด่นทำก็ทำได้แต่ว่ามันก็ไม่ง่ายหรอกผมบอกได้เลยเพราะว่ามันมีปัญหาเรื่องโควิดเข้ามาในช่วงนี้ด้วยโชคดีด้วย
ผมไม่ยังไม่ไม่ไหวเหนื่อย ครับ และอีกอย่างหนึ่งความโชคดีของเราคือ
เราก็ประกาศไปได้ไง
เขาประกาศวันที่สิบแล้วก็วันที่สิบสองวันที่สิบสองเขาประกาศ ถ้าเขาประกาศว่าวันที่สิบเนี่ย มีมีทหารนี่นะ
อ่า แล้วมีเคอร์ฟิวอะไรเงี้ยคือ
อ่าแล้ววันที่สิบเอ็ดเนี่ยวันที่สิบสองจะไม่มีงานนี้ครับ
เรา เราเราจะลำ
แค่วันเดียวเองอะ
เราจะลำบากเลยเพราะว่าอะไรรู้ป่ะเราต้องคืนเงินทุกอย่างให้กับสปอนเซอร์แล้วก็ของที่เราสั่งไปแล้วของที่เราซื้อไปแล้วคือ
ลำบากเลย ใช่ ครับ อย่างหมูเนี่ยเขาก็เตรียมไว้แล้วอ่ะวัวเนี่ยเขาก็แพ็คไปหมดแล้วอ่ะ
ทุกอย่าง อืม
คือทุกอย่างนี้เครื่องดื่มเราก็ซื้อมาหมดแล้วอ่ะ
ยกเลิก ใช่เราไปซื้อหมดแล้วคือทุกอย่างแต่ว่า
ผักเผือกก็เตรียมไปหมดแล้ว
เราเราก็ต้องคืน
แล้วอันนั้นเอาอะไรอาจจะจ่ายเองแล้วแต่ว่าเงินสนับสนุนจาก F เอฟ ซี เราเนี่ยเราต้องคืนเพราะว่ามันไม่ได้จัดงานเราต้องคืนอยู่แล้ว
อืม ใช่ แล้วก็ที่สำคัญอะไรมาโชคดีที่ว่าพยากรณ์อากาศฝน เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ไปมาคือตกนิดๆก่อนก่อนหน้าตอนที่จัดงานก็คือวันที่สิบเอ็ดคือ
เย็นๆไป ครับ
อากาศดีมากอากาศดีแบบวันนี้เลย
ครับ
แต่วันแต่ว่ามันแต่พยากรณ์อากาศห้าสิบเปอร์เซ็นต์แต่ว่าไม่มีฝนแต่วันที่สิบสองเนี่ยตกถือว่าไม่เยอะแล้วก็ไม่มีลมก็ถือว่าดีแล้วเราก็เตรียมความพร้อมด้วยการใช้เต็นท์อ่ะคือทุกอย่าง
ครับ
cover หมดเลยไง
ครับ
ดนตรีก็แสดงได้อะไรก็ได้มันเลยทำให้บรรยากาศพาไปเลย
ครับ
นะแล้วก็อย่างคือช่วงโควิดมาเนี่ยมาหลังคือมาอาจจะมาแล้วเราไม่รู้เขาประกาศมาปั๊บคืองานงานเราโอเคแล้วจบดี
จบพอดี จบพอดีวันที่สิบสองพอดีที่เขาประกาศ
ถือว่าเป็นความโชคดีด้วย
ถ้าประกาศวันที่ สิบนะก่อนหน้าอีกวันนะวันที่สิบนะวันที่สิบเอ็ดรู้ข่าวนะวันที่สิบสองจะไม่มีงานนี้ละ
สิบเอ็ด อืมถือว่าเป็นความโชคดี
แล้วทุกอย่างก็จะ
เป็นอันโมฆะ
ชุลมุนวุ่นวายเยอะเยอะ
เราเราก็ต้องมาเคลียร์เพราะทุกอย่างมันมันกลางมันมาแล้วไงทุกอย่างพร้อมมาแล้วไง
มันไปหมดแล้ว ครับ
สิ่งที่เราตั้งใจคือ
ก่อนที่จะมีงานนี้ ตั้งแต่วันที่หกเจ็ดแปดเก้าเนี่ยวางแผนกัน
เราเราเตรียมตัวมาดี
เตรียมงาน คุยกันถึงเที่ยงคืนนะครับที่อ๋ออย่างนี้เหรอไม่ได้นะไม่ได้นะ
คือ มันมันมีปัญหาหลายอย่างที่เราคิดไว้คือถ้าเป็นงานเลี้ยงธรรมดาเนี่ยมันก็ไม่ไม่ไรแค่มากินมากินก็จบแต่ว่านี่คือเพื่อนๆมาด้วยพี่ยูทูบเบอร์ก็อยากจะให้ได้ผลงานกลับไป
ครับ อ่า
แล้วก็รู้สึกว่าได้รับการตอบรับที่ดีนะ
ครับคือในงานเราก็ขออนุญาตไม่ให้ไลฟ์สดเพราะว่าคนทำมาทำ
แล้ว
YouTube ก็มากันหลายช่องถ้ามีการไลฟ์สดก็อาจจะ
เออใครต้องการคอนเทนต์เนี่ย
คนหนึ่งก็ถ่ายปลาแซลมอนอยู่แล้วอีกหนึ่งก็ไปไลฟ์ไปอย่างเงี้ยคือว่า
เราเราพยายามให้มีหลายคอนเทนต์ไงถ้าเกิดสมมติมีแค่คอนเทนต์เดียวเช่นทำหมูหันตัวเดียวมันก็ไม่ได้หมูหันนี้แล้วก็มันก็น่าเบื่อปลาแซลมอนมันก็
ครับ ครับ ครับ
นี่คือเราพยายามเอาหลายหลากหลายคอนเทนต์แม้ทั้งไส้กรอกย่าง
แซลมอนตัวใหญ่
ขนมที่ช่วยแล้วแม่แม่ครัวมาทำอาหารเองอีกโอ้ยใจมากมายคือพยายามเอาคอนเทนต์มาแต่ทุกคนก็โอเค
ครับ ไส้ไส้กรอกในมูลค่าก็เป็นหมื่นนะ
ใช่เป็นลำรถเลย
น้ำลดเลยครับ
นี่ครับเต็มเต็มกินไม่หมดอ่ะเยอะมาก
กินไม่หมดยังเหลืออยู่เลยแบ่งเงินไปบ้าง
แบ่งกลับไปให้แม่ครัวอะไรเงี้ยไปเยอะ
ไปเอาไปทำบุญที่วัดก็มีน้องเพนก็เอาไปทำบุญกันที่วัดก็มี
อืม คือต้องบอกก่อนว่าเป็นถ้าเราจัดเองคือมันมันไม่ง่ายหรอก
โอ้โห เข็ดเลยแหละถ้าสมมติจัดเองนี่ผมว่าร้องไห้เลยนะเนี่ย
คือนี่นี่ นี่ครับต่อไปนี่ร้านซับว่าจะจัดผมก็คิดในใจว่าผมอาจจะเงียบๆคนเดียวดีกว่า <laughs> ผมจะไปจัดไกลๆเลยนู่นแหละชวนชวนชวนแค่คนสนิทไปแค่ยูทูบเบอร์พอบางทีมัน มันมันดูแล้วโอ้โหมันเหนื่อยจริงๆอ่ะ
เหนื่อยเลยฮะ
เหนื่อยเหนื่อยเหนื่อย
นอน นอนวันละสองชั่วโมงอ่ะวันละสามสี่วันติดต่อกันเลยที่ว่าเสียงแหบนี่ไม่ใช่ว่าดื่มเยอะนะครับ
นอนน้อย นอนดึก
คือนอนดึกมากแล้วกินน้ำเย็นบ้างไม่ได้กินน้ำอุ่นบ้าง
มันต้องคิดไงคิด
คือถ้ามันอยู่ดึกแล้วมัน โอ้เราก็วางเตรียมตัวเตรียมงานกันหลายวันอ่ะ
พยายามแจ้งข่าวตอนก่อนจะเริ่มงานตลอดอัปเดตให้ให้ดูว่าเออนั่นนี่นั่นอะไรแล้วก็ไปช่วงที่อ่าช่วงที่ผ่านมาแล้วก็พอดีคุณเบียร์กับน้องเอี้ยงก็พอดี
ครับ อ่ะเดี๋ยวก็ สรุปก็คือ
ก็คือว่า คือวันนั้นน่ะโอ้มันเป็นอะไรที่ค่อนข้างยุ่งยากมากเลยนะก็เพราะว่า ลุงเด่นน่ะก็จะต้องทำงานตรงนี้กับผมนะ
ครับ
แล้วก็คุณเบียร์มีเหตุการณ์ที่ไม่อยากจะให้เกิดขึ้นนะก็พอดีเสียคุณแม่ไปช่วงที่
ครับ คุณแม่คุณเบียร์เสียเนาะ
เรากำลังเตรียมตัวที่จะงานผมก็เลยต้องแยกกับลุงเด่นในการที่จะประสานงานกันไปเราก็คุยกันทางโทรศัพท์แล้วลุงเด่นก็รับผิดชอบทางหน้างานตรงนี้คนเดียว
ครับ ครับ
ผมก็ต้องวิ่งไปทางบ้านคุณเบียร์แล้วก็กลับมาที่นี่แล้วก็มาคุยคุยกันโอ้โหกว่าจะลงตัวได้ก็คือมันก็ไม่ได้พักผ่อนนะ
ใช่
เราก็คิดว่าถ้าเกิดเราทำอะไรที่ดีที่ตั้งใจไปเนี่ย เราก็ขอทำให้มันเต็มที่เพราะเราคิดว่าถ้าเราทำเต็มที่แล้วเนี่ยเราไม่ได้ว่าจะต้องให้ใครมาเชิญเยินยอหรือชมเชย
ใช่ ครับครับ
เราคิดว่าเราทำดีแค่ไหนเราก็แค่ ได้แค่เสมอตัว
ใช่ใช่
แต่ว่าถ้าเกิดเราทำเสียครั้งเดียวเนี่ย เราจะต้องโดน ด่าหรือว่าโดนคอมเมนต์มาเนี่ยยันลูกบวช
ครับ
แม้กระทั่งลูกบวชไปแล้วยังไม่ยังที่จะตามมาอย่างเงี้ยตลอดไปอย่างเงี้ยแหละเราก็
เออ ชื่อเสียงเนี่ยมันมันใช้เวลานะ
ใช่ ทำทุกวันนี้คือ
ทำดีร้อยครั้งทำเสียครั้งเดียวก็
ครั้งเดียวใช่เขาจะจำไปตลอดเลยแต่ครั้งนี้เราทำมาครั้งนี้เราคิดว่าเราทำครั้งเดียวแล้วเราก็จะไม่ทำอีกหรือถ้าจะทำอีกก็คงนานแหละ
เสียเลย ครับ
นะ
ก็
เอาเป็นเอาเป็นว่าคือแค่นี้พอแล้วนะเดี๋ยวจะทำอาหารกันก็ต้องขอบคุณทุกคน
ครับ ครับเป็นความรู้สึกดีๆมากเลยถ้าไม่มีเอ่อเพื่อนๆไม่มีทุกคนที่ให้กำลังใจเสมอมาเนี่ย
ใช่ ทุกคน ผู้มาร่วมงานผู้สนับสนุน
ครับ ครับ
คนในพื้นที่ญาติญาติลุงเด่นอะไรทุกสิ่งนะที่ที่เข้ามาแบบเข้ามาช่วยเหลือในในครั้งนี้รวมทั้งคนที่ไม่ได้มา
ครับ ครับ
แล้วก็เราก็ไม่มีโอกาสได้บอกกล่าวหรือแม้แต่กระทั่งเราไม่กล้าจะเชิญเพราะเราอาจจะเกรงเพราะว่ากลัวเขาจะเกรงใจเราแล้วก็ทำให้เขาต้องแบบว่าต้องมาด้วยความที่อาจจะไม่เต็มใจหรือไม่พร้อมเนี่ย
ครับ ครับครับครับ ใช่ใช่
ทุกสิ่งอย่างเราคิดหมดเราคิดแทนทุกคนนะในทางก็เพื่อนๆที่มาเนี่ยอย่างเป็นยูทูบเบอร์เนี่ยก็ต้องได้คอนเทนต์ในการที่จะต้องทำอาหารทุกอย่างคือ
ครับ ครับ ใช่
ทุกคนก็โอเคกลับไปแขกที่มาร่วมงานก็โอเคกลับไป
คอนเทนต์ไม่ใช่มีแค่หมูกับวัวนะมีขาวัวสดมีปลาแซลมอนมีส้มตำมียำมีแกง
มีแกเออ ของโยชิแขกร่วมงานเอออะไรอย่างนี้ทุกสิ่งอย่างไส้กงไส้กรอกเออนะเอาไว้ขอบคุณทุกคนนะครับที่ติดตามชมเดี๋ยวขออนุญาตให้ลุงเด่นทำกับข้าวดีกว่าเพราะว่า
ไฟบุ้มบุ้มเลย ครบสูตรครบสูตรอะ ครับ ไปกินข้าวแล้วครับเนี่ยลาบลาบปลาข้าว
วันนี้ก็น่าจะกินข้าวมื้อที่สองกันนะครับนะ
โอ้อยากกินนานนานละปลาสดๆอย่างเงี้ยไอ้เป็ดตอนซื้อมายังเป็นๆอยู่นะ
เดี๋ยวให้นะให้ อืม
ครับเดี๋ยวเขาก็จะลาบแล้วก็ส่วนหนึ่งจะทำต้มยำใส่หม้อไฟกินข้าวกัน
ครับ
สดร้อนๆกินข้าวอิ่มๆสู้กันต่อไปเนาะ
ครับ
ก็ จะไปแล้วนะ
ครับ
นะครับก็ ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ครัวบ้านทุ่งกับลุงเด่นพากินพาเที่ยวแล้วก็ช่องของอันแน่ออนทัวร์เลยนะครับ
ครับ
เดี๋ยวกิจกรรมนี้ไม่มีไม่บ่อย ขอบคุณทุกทุกท่านที่ให้กำลังใจขอบคุณทุกทุกท่านที่ช่วยสนับสนุนนะแต่กิจกรรมแบบนี้บอกเลยไม่มีบ่อยครับ
ครับ คือผมทำครั้งนี้ถามว่าผมชอบไหมผมชอบแต่ถามว่าเข็ดไหมผมเข็ด
ครับ
เหนื่อยจริงๆใช่
นอนมาแล้วชั่วโมงสองชั่วโมง สามสี่วันติดต่อกันเลย
เหนื่อยมาก ใครเห็นว่าง่ายสนุกสนุกคือมันแค่ส่วนหนึ่งเท่านั้นดูมันง่ายแต่จริงผมกับโรงเรียนเหนื่อยมากบอกก่อนเลย
ดูเหมือนง่ายนะแต่ไม่ง่ายนะครับ เหนื่อยเหนื่อยวันนี้พนักงานผมยังเหลือแค่ขับรถจากแม่สายเนี่ยขับรถนั้นยังจะรับอยู่ครับ
ทุกวันนี้ขับจะหลับเลยเนี่ยก็ขับจะหลับทุกวันคือพยายามกลับให้ถึงที่พักเร็วแล้วหัวถึงหมอนหลับแทบไม่ได้อาบน้ำเลยแต่ละวัน
แบตเตอรี่โรงเรียนตอนนี้ชาร์จยังไงก็ยังมี แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ไม่ยอมเต็มร้อยอ่ะ
มันเหมือนไม่
<laughs> เสียงแหบๆเนี่ยไม่ได้นี่ไงไม่ได้ไปดื่มไปอะไรเยอะนะคือนอนดึก
อืม
ไป
ไปไปเลยครับครับ
จะไปกันแล้วนะครับนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับเดี๋ยว ลาบปลาข้าวนะใส่หม้อไฟโดยลาบเมืองใส่พริกลาบลุงเด่นนะครับ
นะ
เนี่ย นี่บะหมี่ไหม้มีพักมีหัวปลีอร่อยเลยนอนเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ไปก่อนแล้วครับ เดี๋ยวให้นายถ่ายรูปภาพนิ่งให้ดูนะเนี่ย
ครับ มา
สดๆเลยนะ ปลาข้าวครับสีมันสวยอยู่นะเนี่ย